วันนี้ที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้พบกันนะครับก็เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนจูเนียร์เฟเธอร์เวทของลุมพินีครับ หาญศึกปราสาทหินพนมรุ้งไอ้มาพจศจากบุรีรัมย์เป็นแชมเปี้ยน
แล้วก็นี่คือยอดมวยเทวดาผู้ท้าชิงครับมีโชคสอเพลินจิต
ครับเรามาชมกันครับว่าวันนี้หาญศึกเข็มขัดยังอยู่ที่เอวหรือจะโดนกระชากไป ทั้งคู่ขึ้นมาเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับมวยคู่นี้ สดสดร้อนๆครับจากเวทีลุมพินี รายการศึกวันธงชัย
เมื่อคืนนี้ครับ และชกเป็นรองคู่เอก หาญศึกครับฝ่ายแดงวันนี้เป็นแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทครับเป็นเด็กเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่ ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปราโมทหอยมุก แห่งบุรีรัมย์
ครับ ก็เรียกว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับทางมีโชคนั้นก็เป็นเด็กมาจากศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีครับนี่คือโฉมหน้าของอาจารย์ประโมทหาวมุกแล้วก็วีหกครับเพียงกำแหงปรมาจารย์มวยมาถอดมงคลให้กับมีโชคสอเพลินจิตยกหนึ่งและสองรวมกันครับสำหรับมวยคู่นี้
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็แหม่สัญลักษณ์บอกครับ
ครับเจ้าเก่าครับอุดมดีกระจ่าง รายนี้แฟนมวยกำลังกรี๊ดอยู่เพราะห้ามมวยได้ถูกใจบรรดาคุณคุณทั้งหลาย
ครับ เรามาดูว่ามวยฝีมือกับมวยชนนี่ใครจะเหนือกว่าใคร ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับครับวันนี้ผู้ท้าชิงถือว่าเป็นมวยรุ่นน้องได้เชิง
ครับหาญศึกนั้นรู้สึกจะเคยชนะมีโชคมาแล้วใช่ไหม
ส่วน ชนะมาครั้งหนึ่งครับโดยต่อยเอามีโชคนี่ถึงกับหงายเก่งไปครั้งหนึ่ง
ถึงปะ ครับ
วันนี้เป็นการแก้มือของมีโชคแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ด้วย
เรามาดูครับว่ามีโชคนั้นแก้เกมมาอย่างไรนะครับ สำหรับทางด้านมีโชคนั้นมีปรมาจารย์มวยหลายคนครับควบคุมการฟิตซ้อม โดยเฉพาะยิ่งกิมยูเป็นไงกิมยูฮะ
มารายนี้ถือว่าเป็นเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งของสอเพลินจิต
ครับ หาญศึกก็เตรียมมาดีครับวันนี้ ทัดไว้ครับ ระวังแข้งซ้ายและหมัดซ้ายของมีโชคซึ่งจิ้มมาโดยตลอด
หรือว่าทั้งคู่นี่ได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างครับคนหนึ่งคนหนึ่งได้เชิงฝ่ายได้เชิงนี่ก็คือทางด้านมีโชคสอเพลินจิตอีกคนหนึ่งได้ชั้นครับหาญศึก ไอ้ม้าพยศแห่งบุรีรัมย์
ครับสัดส่วนอะไรต่างๆท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าใกล้เคียงกันมาก เป็นมวยถูกคู่ที่แฟนๆอยากดูครับเมื่อคืนนี้สดๆเลย ดูการวงในครับ วงในนั้นเมื่อเหลี่ยมมวยแค่ ตรงนี้ทัดมาลาเข้าไป เหลี่ยมมวยแล้วรู้สึกว่าทางด้านมีโชคจะได้เปรียบนะจะเห็นว่าอู้โดนหมัดขวาเข้าไปแล้ว นี่ฮะเวลาจับนี่จะดูเหลี่ยมครับมีโชคจะพลิกออกข้างๆ ตรงนี้มีหมัดซ้ายดักเข้าไป ลงล่าง ตามด้วยหมัด หาญศึกนี่เตะขาดีนะคุณปะ
ครับมาออกไปแต่ละแข้งแต่ละเม็ดนี่หนักแรงครับทางด้านหาญศึกนี่ ต่อยแบบสมกับมวยรุ่นพี่แล้วครับเข้าหารุ่นน้องแบบไม่มีเกรงกลัว ครับ
ทางด้านมีโชคก็โต้ดีนะฮะ
ครับ
มีทั้งหมัดทั้งเข่าตัดล่างเข้าไป รุนแรงครับคู่นี้ขึ้นมาก็นี่ฮะดูเหลี่ยมครับเหลี่ยมที่บอกว่าเหลี่ยมดีกว่านี่เหลี่ยมยังไงนี่รูปมาสักครู่นี้นะครับหมุนออกไปทางขวาแล้วก็แทงด้วยเข่าซ้าย ลูกนี้คงจะแก้มาจากค่ายเลยนะ
อย่างสอเพลินจิตนี่ก็เป็นค่ายมวยที่แฟนมวยมาให้มาลูกนี้แข้งขวาเกือบไปครับคุณสมมาตร
นี่ดีการฟิตซ้อมดีนะฮะ เลยไม่ไม่ไม่ถึงกับสุดเรามาดูภาพช้า นี่ฮะก็เรียกว่าปลาดุกจักเงี้ยงนะลูกนี้
ครับ
แม่ไม้นี่ก็รู้สึกจะไม่ค่อยมีใครใช้ นี่เข่าลอยหนุมานเหินสมุทรเนี่ยลูกพลิกนี่ฮะเดี่ยมมวย ว่าพลิกก็ตีด้วยเข่าซ้ายเข้าไปแล้วก็ก้านคอลูกนี้ครับคุณปะเป็นไงครับ จะสุดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าการฟิตซ้อมดีเลยจับหายอัดลงไปแก้เกมไปได้สองยกที่ผ่านมา อาจารย์ปราโมทก็ติวเข้มครับติวลูกน้องเข้ม นะครับสองยกนั้นยังไม่มีอะไรกันเท่าไหร่ นี่เห็นภาพอยู่นี่กิมอยู่ครับ เป็นไงฮะ ให้ต่อยคาง
ครับแล้วก็ที่เห็นที่ก็คืออาจารย์ช้อยมตรวครับมาด้วยในทีมงานของสอเพลินจิต
ครับ
ชมกันต่อยกที่สามครับเปิดฉากมาก็เปิดเกมลุกเหมือนเดิมครับหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง
อาจารย์ปราโมทก็คงจะให้ลุกไล่เป็นการใหญ่ครับเพราะสองยกนั้นยังไม่มีอะไรกันมากนักนี่ครับหมัดและตามด้วยการเตะขาเจาะยางเข้าไปหาญศึกมีลูกนี้นี่ฮะเจาะยางอีกแล้ว ทางด้านมีโชคพยายามโต้ด้วยแข้งด้วยหมัดครับ มีเข่าซ้ายแทงดัก หาญศึกก็โต้อาจารย์ปราโมทปรบมือชอบใจลูกศิษย์ครับบอกเดินดีเหลือเกิน กลับไปหนองกี่เที่ยวนี้บำรุงเต็มที่ เข้าไปเตะตัดล่างแล้ว ช่วงนี้หาญศึกจะลุกได้เปรียบนะบะ
ครับคือทางด้าน หนองกี่พายุทธวันนี้วางแผนการมาดีครับคืออยู่นอกไม่ได้เพราะรู้ว่าคู่ต่อสู้ยังมีโชคนี่เป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงดีประเภทพวกแล้วถ้าคุยแล้วก็ลายนี้ไม่เคยแพ้ใครครับมีโชคนี่แต่ถ้ามาบู๊แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่ามีโชคนี่จะชอบหรือไม่ชอบ
หาญศึกก็เข้าตำราครับต้องเดินอัดเข้าไปแต่วันนี้มีโชคขึ้นมาชิงแชมเปี้ยนครับการฟิตซ้อมและเตรียมตัวไว้ดีเยี่ยม
ครับมวยระดับชิงแชมเปี้ยนเนี่ยเรื่องการฟิตซ้อมนี่ไม่ต้องห่วงครับต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แข้งซ้ายลูกนี้จับจับแล้วไถไม่ได้เหมือนกันทางด้านหาญศึก
การชกนะครับหาญศึกก็มีทั้งหมัดทั้งแข้งเทไหมไม่ลงนะว่าลูกนี้กาจะเททิ้งลงไปเลยเทไม่ลงเพราะว่าทางด้านมีโชคนั้นแข็งแกร่ง ยังทำอะไรไม่ได้ครับวงในหาญศึกรู้สึกต้องคิดหนักนะฮะ เพราะวงในทำอะไรมีโชคไม่ได้นี่ก็ชักจะลำบากแล้ว
ต่อยกันในเกมอย่างนี้นี่สร้างความหนักใจให้กับทางด้านหาญศึกครับไอ้ม้าพยศวันนี้จะพยศสำเร็จหรือเปล่าดูครับที่วงใน
ฮะถ้าเทอีกก็ยังไม่ได้อีก หมดยกที่สามครับ เรามาดูภาพช้าจัดจ่าแข้งซ้ายของมีโชคอาหารศึกอัปเปอร์คัตซ้ายนี้แล้วตามด้วยการเจาะยางเข้าไปอีกสไตล์นี้สวยครับมาเป็นชุด วงในนั้น หาญศึกทำอะไรมีโชคไม่ได้นะแกขวางไว้แล้วก็แทงโต้ นี่ครับพยายามดวลด้วยเข่า นะฮะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะแข้งขวาแล้วก็โดนแข้งซ้ายจับไถ ลงไหมไม่ลงเปลี่ยนมาเป็นแข้งขวาโต้เข้าไป มีโชคก็โต้ตลอดนะครับช่วงนี้
จับบ่อยๆไถไม่ลงนี่ลำบากเหมือนกันนะครับ
อ่า
มวยที่จับขาคู่ต่อสู้นี่ร่างกายต้องดีครับ
ครับช่วงนี้รู้สึกว่าสามยกนี่ทางด้านหาญศึกจะได้เปรียบนิดๆนะครับเพราะว่าการลุกไล่ก็ไปทำ
เบียดครับดูการชกเมื่อคืนนี้แล้วเบียดครับสามยก
นะจะมีภาษี นะ อ่า เอาเรามาดูยกที่สี่กันต่อนะครับ ยกที่สี่นี่แหละครับจะเป็นยกที่ แฟนๆจ้องดูกันเป็นการใหญ่สำหรับในสนามนะฮะ
ครับ
โดยมากจะเพ่งพินิจกันยกที่สี่
ครับ
เป็นหลักไว้
ก็เปิดเกมรุกเหมือนเดิมครับหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง ตั้งรับคือทางด้านมีโชคครับผู้ท้าชิง
นะยกนี้ใครพลาดไม่ได้นะครับ เป็นยกหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะทำคะแนน
คนหนึ่งได้เชิงคนหนึ่งได้ชั้นแต่ใครจะได้แชมป์เดี๋ยวก็คงจะรู้แล้วครับนี่เป็นยกที่สี่แล้ว ดูที่วงในครับก็ใครแข็งเหลี่ยมใครดี
โอ้โห
ดูครับต่างฝ่ายต่างเด้งตีหาเหลี่ยมดูความแข็งแรงนี่จะอยู่ทางด้านหาญศึก
แต่ลูกหลักเหลี่ยมแล้วมีโชค พลิกเพลิกดีนะดูว่าบิดออกมา ไม่ยอมอยู่กับเชือก หาญศึกก็เด้งตีตลอดครับไม่เชือกก็โต้ โต้เข้าไป บิดออกข้าง นะครับลูกบิดออกข้างของมีโชคนี่จะได้เปรียบหาญศึก
ครับ
เหลี่ยมดีกว่านี่
ได้เหลี่ยมครับทางด้านมีโชคได้แรงก็ต้องหาญศึก
นะนี่ โอ้โหตอนนี้ดู
แต่ได้แรงอย่างหาญศึกนี่มาหยุดไม่ได้นะครับ
อ่า
ติดต้องติดให้ตลอดมวยเข่านี่มันสำคัญอยู่ที่ตรงนี้
ครับ ล็อก
พอเข้าเข้าหยุดหยุดนี่เสร็จเหมือนกัน
ฮะ ช่วงนี้ล็อกล่างนะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้ กรรมการอุดมต้องแยก หาญศึกเดินเร็วขึ้นนะตอนนี้พยายามมากบเร็วขึ้นเอาความแข็งแกร่งเข้าช่วย นี่พยายามจะ ดูหน้าตาแกล็อกจะเทเทไม่ได้อีกนะครับ
พยายามที่จะใช้เหลี่ยมเทเหมือนกันแต่ทางด้านมีโชคดีมายืนหลักดีเหลือเกินครับ
อ่า ครับ นี่ฮะเทไม่ได้สองลำทีนี่รู้สึกว่าหมายเสียเปรียบเลย
สร้างความหนักใจให้กับหาญศึก
ฮะ
นี่เป็นยกที่สี่
ฮะนี่
เป็นช่วงของปลายยกด้วย
โอ้โหเด้งลูกนี้หาญศึกชักจะลำบากแล้วนะฮะช่วงที่โดนมีโชคเด้งโดนแล้วครับมีโชคไม่กลัวเข่าเลยนะนะฮะตอนนี้มีโชคแลกเข่าด้วยแล้ว
ดูการปั้มแล้วเหลี่ยมของมีโชคนี่จะกินกันนิดๆครับ
ฮะ
หมดยกที่สี่ มาดูภาพช้าของยกที่สี่ครับ
โอ้โหลูกนี้ตีข้ามเข้าไปเลยโต้กันครับยกนี้จะเป็นสงครามเข่าทั้งนั้น
ฮะ
ไม่ค่อยมีลูกอื่นเลยฮะนี่ฮะ นี่เบิ้ลเข้าไปเข่าขวาหาญศึกกระตุกมาตีไม่ได้นะฮะ ครับนี่ดวลกัน เกือบทั้งยกฮะ ปลายยกนี่ครับช่วงนี้ฮะจะเห็นว่ามีโชคได้เปรียบนะ คือเด้งเข้าไปนี่สวยครับ แกตีแล้วมีเห็นนะคือแกเด้งขึ้นมาหาญศึกนั้นยกเฉยๆมีโชคเด้งเข้าไปตีถึงแม้ว่าจะไม่เข้าจุดสำคัญนะคุณปากแต่ว่าอาการตีนี่มันเข้าตา
คือลักษณะการตีแล้วมันเข้าตาทั้งกรรมการและก็ทั้งผู้ชมในสนามด้วย
ฮะ ฮะ ครับ
มาชมกันต่อยกที่ห้าว่าเกมการชกของหาญศึกจะมีแบบแผนเปลี่ยนอย่างใหม่มาหรือเปล่า
อ่า โอ้โหตามช้าลูกนี้ มาคาบลูกคาบดอกนะฮะ
ครับ
มาลูกนี้อันตรายครับ ล้มลงไปแล้วหาญศึกชาร์จเข้าไปกะเก็บ ให้เด็กฮะ
ช้าไม่ได้ครับหาญศึกเป็นช่วงของวินาทีสุดท้าย
อ่า
ต้องรีบเร่งทำคะแนนครับ
อ่า การชกนี่เท่าที่ดูนะคุณปะ มีโชคจะคุมเลยนะยกห้าเนี่ยฮะรู้สึกจะคอยโต้อย่างเดียวนะ
เรียกประเภทพวกรถสิบล้อ
อ่า
ชนแล้วหนี
นี่นี่ดูเนี่ย
เป็นธรรมดาของมวยที่ได้เปรียบนะครับคุณสมมาตรนะ
ฮะ ครับจะเห็นเลยเนี่ยดูว่าแกตายแกคุมรูปมวยแล้วแกไม่ไม่ไม่ปะทะด้วยหรอกเมื่อยกที่สี่ คงจะอ่านมาว่าได้เปรียบแล้วนะสี่ยก ดู ทหาร
เป็น
หาญศึกต้องเล็ง
เป็นมวยระดับเงินเลยว่าสองแสนละครับคู่นี้ที่ชกกัน
อ่า
นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นการออกแข้งออกเข่า ในเรื่องพละกำลังนี่เรื่องหมดแรงนี่ไม่มีครับ
นี่ยกห้าเลยครับกลางกลางยกแล้วนะครับ รู้สึกว่าทั้งคู่ยังโอ้โหเต็มถังด้วยกัน หาญศึกเร่งสุดขีดนะครับตอนนี้อัดตลอดครับเดินหน้าอย่างเดียว
เป็น เป็นมวยที่มีความพยายามสูง หาญศึก นี่ครับกิมอยู่
แหมทีมงานปรบมือกันอาจารย์ปราโมทเครียดนะดูฮะ เครียดหนักเลยฮะเครียดหลาย
อืมครับ
โอ้ แต่มีโชคก็ใช้จังหวะถอยใช้เหลี่ยมดึงจังหวะทำอาหารศึกทำอะไรไม่ค่อยถนัด
เป็นธรรมดาคุณสมมาตรกับมวยที่บางครั้งนี่ทำคะแนนนำแล้วออกอาวุธอะไรออกไปนี่มันสวยงาม
ครับอาจารย์ปราโมทไซลูกศิษย์เต็มที่ อ้าวโดนเทลูกนี้ลงไปเห็นอาจารย์ปราโมทสงสัยจะหน้าเครียดหนักเข้าไปอีกแล้ว หมดยกสุดท้ายครับ ขึ้นมาแล้ว ทีมงานสอเพลินจิตยกนิ้วครับคะแนนออกมาครับสี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่เก้าแล้วก็สี่สิบแปด สี่เก้าจากกรรมการธีระกรรมการเลิศศิลป์และก็กรรมการพนงอุ้มพานิชเอกฉันท์นะ
ครับมีโชคก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
สำหรับผู้คาดเข็มขัดก็ท่านรองนายสนามคนใหม่ครับพลตรีวัฒน์เกิดสว่างครับเป็น